จำหน่ายโค้ดเกม PB ราคาถูก สามารถรับฝากซื้อโค้ดในเกมต่างๆได้ที่ GameOnLine TV ฝากง่ายได้ไว ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากใครกำลังมองหาร้านปั๊มยศ ที่นี่มีบริการปั๊มยศ อี เอ็กซ์ พี Point ฉายา ราคาถูกกันเอง ปั๊มไว ไม่โดนแบนชัวร์ เพราะไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่น สนใจติดต่อ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากใครมีรหัส PB ที่ไม่เล่นแล้ว สามารถมาขายหรือฝากขายได้ที่ GameOnLine TV ให้ราคาดี ออกไว ชัวร์ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ รับสมัครคนเข้า clan PB สิ่งที่ต้องมี เติมไอเทมครบ เลือดร้อยสามสอง มีไมค์ on ทุกวัน ของพวกที่เล่นบ้าน ไม่เด็กเกิน รับทุกยศ รับทุกฝีมือ test ดูตัวก่อนเข้า สนใจติดต่อมาที่ไกน่า N O N B A L L Z A หนึ่ง
คีย์การ์ด
เออครับผมนี่คือรายการ GameOnLine TV นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรดีวะน็อตวันเนี้ยวันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะตัวคุณดานะจากเสนาในแคร์เรา เอ้ยวันนี้เราจะมาเจอ
ลูกแคนลูกแคนด้วยกัน
เจอเจอลูกแคร์นะมาจัดซะหน่อย
มาอ้าวคิวร้อยออกเก่งมากเหอะ
เสนาเจอเสนา อ่ามีเสียงคุณดาขึ้นมานิดนึง
ไม่หรอกเสนาเจอหัวแคนอย่างนี้ดีกว่า
โอเคนะเด้
ออกเหนื่อย
แต่ตัวไก่อะใช่ฮะตัวไก่เอาตัวไก่ไอ้ดามาเล่นอะ
กลางไม่ออก
เอาล่ะไปไป
ใช่เปล่า
เจอ
ไม่รู้ฝีมือจะเหมือนเดิมป่ะไม่เล่นนานด้วยนะต้องจัดแล้ว ไอ้ฟิวเซิร์ฟไหนฟิว
ห้าสี่ห้าสี่
เอาห้าสี่ยังเข้าผิดเลย
หัวแคนเข้าอย่างนี้
โอ้ยจะได้ยิงไก่ละเยสลิงลมตัวนี้มีมีอะไรบ้างวะลิงลมตัวเนี้ย
เฮ้ย
โหฉายา ไหนบอกฉายาคิดถึงเอ้ยไหนว่าฉายาลั่นวายถึงคิดแล้วไง ฮะ โอ้โถเอ้ยคนมั่วเลย
เติม เติมลงไปหมดอ่ะเติมลงลงไปหมดอ่ะ
ไปเนี่ย
วนไป โอ้อัพนี้เนี่ย
เออปืนนี่แหละเถื่อน
ใช่อัพก็ไม่ใช่อัพดิ
เออนี่อาร์คอาร์คเยสมีอาร์คครับโอ้โห
ว้า
อ่า
เออเถื่อน
ตัวไหนวะ นี่แหละที่ต้องการ
ว้า ว้าเถื่อนหาย
เย็นแม่ใส่กระสุนไวก็ไม่มีโห นี่เขาเลือกตัวเต็มใช่ไหม
มีมั้ย มีมั้ย
ไม่มี
อย่าเถียงมีมั้ย
เงินดีอะ
ไหนไว้ฟิวนะนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเพิ่มกระสุนมั้งไม่ใช่ใส่กระสุนไว้มั้งแต่กระสุนไว้มีตั้งหลายวัน
ท้าห้องเลยท้าห้องเลยเร็วเลย
เย็นเย็นเร็วๆเลยเย็น <laughs> ใครก็เชิญอย่างวะไอ้
หรือลมรอปั๊มอยู่
ไม่ยังไม่ตั้ง
เหี้ย
อ๋อใช่
ค่าปิดแหละไอ้เหี้ยกูก็รำคาญเหมือนกัน
โอ้โห
เข้ามาครับฟิวครับห้องเจ็ดสิบสองครับผม
โอ้โห มามา
เอ้ยหนูไม้หนูไม้ก็มาดูด้วยไหม
ไหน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  ไหนวะไหนวะ
ไอ้ดามาอยู่ฝั่งพี่
อืม
แบบนี้กำลังหาปืนเด็ดๆมาอยู่
มาอยู่ฝั่งพี่เอ้ยนี่ใครเนี่ย
อยู่ไหน
นี่ใครเนี่ย
ไอ้อาร์มอาร์มเพื่อนผม
โล
ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องออกไปฟิวดามาเออ
เปิดกล้อง โอเค แบบนี้ครับ
เอา ไปเตะเขาอีก
เฮ้ยบอกเขา
เตะเขาอีก
ทำไมอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
ไปเยอะว่าอาร์ม ก็อยู่ในแกเราเพื่อนผมอ่ะอยู่ในช่องอ่ะ
โอเคพี่ไม่รู้จักมา ยิงไก่วันนี้
มา
เย็นๆดูตัวน้องฟิวอ่ะเย็นแม่ต้องเล่นคีด ได้หมดอ่ะใช่ไหมน็อต
มา
เดี๋ยวดูหลีหมดก่อนเดี๋ยวก่อนเจอกันเดี๋ยวเจอกันเลย
เอามันแค่ไก่ เอามันเป็นไก่ ไก่ที่แพงที่สุดในโลก
ไก่เลิฟซอง
เอาปืนบาเลตมาสนั่นห้องให้ได้ยินเสียงเลย อ้าวพี่ตังเขาอยู่ที่เหลือกูยืนอยู่ครับ
ตกใจเยอะดา
ใช่
เอาบอ เอาบอ
โอ้
เอาไอ้ดาว อะไรเนี่ยดา
ตีไหน
เสียเสียเสีย
พี่ตังอยู่ดีไงจะมีของสักตัวนึง
เสียเลยเสียเลย ยิงไม่โดน เฮ้ยแบบยิงไม่โดนเลยวะ โอ้ไก่หนึ่งตัว
เฮ้ย
เว้ย
มาหลังไฟเหรอ ไก่น้อยหอยจาง
เฮ้ยถือซองว่ะเฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ดจับซองว่ะเย็ดเย็ดเย็ด จับซอง headshot ได้ยินแล้วมิวได้ยินแล้ว
เฮ้ จอด
headshot ไอ้ดาเงียบดิดา
เออ
ว้า
โคตรเกรียน
ว้า อย่าบอกใครนะว่าเป็นเสนาเสียชื่อหมด นี่ก็เหมือนกันอย่าบอกใครเป็นหัวแคนไอ้สัตว์
ตาที่เวลา แยกคู่แล้วสับมันโคตรช้าเลยอะ
โอ้ย
มันมันอัปเดตใหม่อะโคตรช้า
เหี้ยมือถือบุหรี่อยู่ไอ้สัตว์เด้อ เล่นใช้หมายเลย โอ้โหป้าไม่มีลืม
ถามนะ
โอ้
ไอ headshot
headshot headshot
เนจอเนจอ
พี่ตังลองเอาคลิปเลยลองสับดูแบบแยกคู่แล้วสับดู
เดี๋ยวกูส่งมอบให้เพื่อน
เหมือนคนที่มันสับไว้อะ เอาแยกคู่แล้วสับสับนี่นะสับนี่
โอเค
เออ แล้วสับนี่
สับมีดไอ้สัตว์
ก็สับมีดเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันปืนในเยลโล่ มันช้าว่ะเออมันช้าว่ะ
ไหนวะ
มันบนอยู่น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เกี่ยวเลย
ของจริงของจริงเขามาแล้วยัดเข้
อยากไก่ โอ้โห
อะไรวะ
ของจริงเขามาแล้วเว้ยน็อต
อะไรดีอ่ะ
แอบอยู่ไหนเนี่ยวู้เหมือนในแคนเลยเหมือนเล่นนอนแคนเลยเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่กลางอยู่กลาง
ดูพี่ตา
<laughs> เย็นเย็นมีสาย
โคตรไอ้เหี้ยคนไทยอ่ะ
แค่ไปข้างมาเลยครับเออ
คนลอกเลยอยู่กลางอยู่กลาง
เอาไปละไปไปตรงกลางบ้านละกลางขาวละ
รู้ดียิ่งหาย
ไปไปข้างเออ อือเหมาะกับเป็นยิงลมตัวจริง
โธ่ ดูเรื่องรหัสใครดูด้วยเดี๋ยวพกยิงเลย
เดี๋ยวพวกก็พวก แต่ตัวตีไอ้ไอ้ไอ้
ยิงใครอ่ะยิงใครอ่ะฟิว
โอ้ โอ้ยิงไปแล้วคือ
อะไรเนี่ย
คนเรา คนเราก็จะเกลียน
เปิดรถไว
มึงออกมึงออกมาที่ดี
เลย
Headshot
โคตรเกลียน
headshot ได้ยินนะได้ยินนะ
ไม่ได้
เออนั่นแหละ
เอ้า กูผิดอยู่แล้ว
โธ่จะ headshot แล้วหน้ากาก
ชิงคิวเลย
หน้ากากอ่ะอู้รอดไปรอดไปเกือบ headshot แล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้โหกระเด็นนะ กระเด็นนะโอ้โหกระเด็นนะ
ตัวดีแหม ดูพี่ดาวสี่ดาวเนี่ย
เครื่องเครื่องนี้เมื่อวานเนี่ยแม่ง
กูผิดอีกแล้ว
เออหนูมาอยู่เฉยนี่หนูมาอยู่เฉยเดี๋ยวเขาร้อง
เออ เจอแล้วพอดียืนเลยเครื่อง
หน้าจอสั่นเลย
ใจเย็นๆอยู่ว่ามึง
มาตอนตัด
อันแน่อันแน่อันแน่ อุ้ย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 
เดนหมูเดน
โอ้ยเย็ดแม่
ใช่ใช่เออนี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเออ
เย็ดเค เย็ดถ่ายรูปก่อนเย็ดเย็ดถ่ายรูปก่อนเย็ดเค
เดี๋ยวไม่เอาลงมาถ่ายเหรอ
เอามีดไปดิ
ไอ้เย็ดเค
ถ้าถ่ายลง
มีดลั่นหนีสัตว์
ใหญ่จะขึ้นไปบ้าง
headshot อ๋อ
เราต้องเดินติดตามศัตรูทุกช็อตเด็ดเพื่อข่าวข่าว ให้ภาพโลก
Headshot อ๋อ อ๋อ ดูพกด้วยน้องดูพกดูพก บึ้มเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ลงครับยังยังยัง
เอาเอาใครยิงใคร
อยู่บนนะอยู่บน
อยู่บนพี่ ฉีด
ฉีด headshot โอ้โห headshot สามตัวแล้วดูดิถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เย็นเคถ่ายเลย
ทำอะไรก็ทำเลย
เย็ดแม่ ได้ปืนอังเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่สไตล์กู
เอาใต้ยิงเหรอใต้ยิงเหรอยิงแม่เลยยิงแม่เลย
เอ้ย
เอาซองกระเป๋าดิซองกระเป๋าดิ
อยู่เล่นยังยังยิง
เออ
เออนั่นแหละ
ฟิล Love Song เหรอฟิล Love Song เหรออยู่ไหนวะ
มันยิงเลยเรื่องอะไรสอง
เย้ได้ฟิล Love Song
เงินตกสอง อะไร
อุ้ยบนบนบน
อะไรอะไรเนี่ย
บนที่อะไร ไอ้นี่นี่
ซองมาเกียร์มันไง
อุ้ยเยอะสาวคนไวเลยแหละ
โอ้โห
เฮ้ย
ต้องมาแวะหาคุณแล้ว
นำแล้วใช่ไหมทำอะไรก็ทำได้นำแล้ว
วิ่งไป
เดี๋ยวยืนรอเลยเตรียมตัวดิ
แล้วที่เปิดแล้ว
ไอ้ด่าก็สายสายรายงาน
ทำดิ
เรียกแม่งเป็นสายสายคนรอบ
ไปดูดิอย่างโกงอ่ะเฮ้ยเอาแต้มขึ้น ว้าว้าโดนอะไรอีก เอ้ย
อะไรด่ามันยิงอ่ะ
ยังไม่ยิงวิ่งมามองหน้ามันเฉยๆเหรอเออตัวแรก
โอ้ยคนไหวเย้ยสัตว์พอเลิกเล่นเลิกเล่น
โอ้ยไม่ได้
ไอ้ตังมันอยู่กับผมเนี่ยมันอยู่กับผมเนี่ย
เอาเลยคอ
สายสาย
ก็ได้เรียนเราอ่ะ
<laughs> สายสาย เฮ้ยดาอย่าไปแกล้งมันดิดาเดี๋ยวมันร้อง เฮ้ยมันยิงไม่ตายวะโอ้ยอย่าแค่ตัวจริง กูเล่นอาร์เป็นละ
เลือดเหลือสองเอามามาจิ้มดิ งามค่ะ
ถุงไม้ยิงเฉยเลยว่าลอก
ดูดิ
ใจเย็นน้องพี่ไม่เล่นนาน
มันไม่จะช่วยร้อยสามสองมาช่วย ร้อยสามสองมาช่วยกันยิงไงเลยแต่หน่อย
ก็เถื่อนดูคนเราไม่ใช่
มึงจะได้แบบไม่ต้องเสียคิวไง
<laughs>
เสียเพราะมึงมาไม่เป็นไรหรอกถ้าเสียลิงลมเดี๋ยวลิงลมมาแทน
ไม่
เป้าคนนิ่งเลยเนี่ยปืน
เสือแหม
เฮ้ยเฮ้ยเย็นแม่ตัวจริง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไร
โม่ไล่หวดเลยนี่
หน้ากากอะไรจะลงโป้ง
ที่ถึง
โลกของ
เออตัวมันกระโหลกโป้ง
โอ้
เอาโทษตัวเฉย
<laughs> ตัวตัวดากระโหลกโป้งใจเย็นนี่ตัวพี่
อ้าวอย่างนี้อย่างนี้
เออแด่แด่แด่
อย่างนี้มันต้องรู้เออ
Headshot headshot
เลยเตือน
อย่างเถื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดตายอยู่
โอ้ดูดิดูดิเก็บแต้มดูดูดู headshot โอ้โหฉีด headshot เลย
ตรงไหน มันยิงอยู่อ่ะเรื่องอะไรสองอ่ะ
ไอ้ดายไปยิงมันดิ
ผมยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ เหรอ
อันนั้นอ่ะ อุ้ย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 
โอ้แต่ตัวยิงล้มโหด
ดูดูที่ดานั่งเลงที่ดานั่งเลงรอว่าลอกเลย
อะไรอะไร
ล่างล่าง เชื่อกูดิ แตกดิต้องแตกแล้ววัดพกกันเฉย
โอ้ ย อะไรของแม่เดี๋ยวพวกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ดูดูดูสายไม่รู้สาย สายโคตรลอก พกอะไรยิงเอาระเบิดปืนพกแล้วพกระเบิดไล่ยิงคนลอกเลย
ทำไมยิงไม่โดนวะ
ให้ยิงหัวเลยเนี่ย โอ้ย
โอ้ยโอ้โหร้องเสียงมันได้ใจอ่ะโอ้ยโอ้ย
ไหนนะ
โอ้ดูดูหน้ากากโอ้โห นี่ขนาดหน้ากากเนี่ยหลุดไปแล้วอ่ะโอ้ ใช้โอกาสเปลืองมากอย่างเงี้ย
โคตรลาบเลย
อ่ะให้ตัวหนึ่ง
เออชื่ออะไรเนี่ย
เอออะไรเนี่ยแก้มือเปล่า
รู้สึกอะน้องไม้เปล่าเจอน้องไม้เปล่า
เย้เจอน้องไม้เอ้ยน้องไม้เจออ่ะไอ้นี่อ่ะเจอน็อตอ่ะ
เจอเจอน้องไม้เปล่า
น้องไม้เจอน็อตอ่ะ
เอออย่างมามาเจอกูดิ เนี่ยไอ้ลิงลมเนี่ย
เออ
ไม่เกี่ยวเลย
เอาไอ้น็อตอ่ะเจอน็อตอ่ะไม้
มามามา
เฮ้ยเยสลิลิ
อยากเจอน้องไม้เหรอ
อยากว่าหัวกระสุนนะยังเล่นไม่เลย
ไอ้ฟิวปืนอะไรฟิว ฟิวปืนอะไร ไอ้ฟิวปืนอะไร อ่าเงียบเงียบไอ้ฟิวปืนอะไร
อะไร
จะเล่นปืนอะไร
มาเหอะ
เย็นมาเหอะมาเหอะ มามามาเดี๋ยวต้องฆ่าฟิวด้วยด้วยด่านนี้ครับ
มาเหอะมาเหอะ มาเหอะ ให้สิบเลย เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย โอ้แบบนี้
หนึ่งก็ยังดีอ่ะ หนึ่งก็ยังดีวะ
ไม่หาว่าหมดกระสุน
โอ้โถพี่ก็ไม่มีหัวกระสุนน้อง
มันก็เหลือห้าสิบหก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมไปมันคิดนี่ว่ะ
โอ้ยโอ้ยหมอติด โอ้ยติดแบบโอ้
เฮ้ยมันไม่โดนเลยวะ
คุยปืนใหม่ไหม
โอ้โหแกตายเฮียเล่นกลดีกว่าไหมเนี่ย
อยากดูอ่ะ
ไม่ได้อะเราต้องปราบฟิลด้วยซองด้วยซอง
เจอซองต้องเจอซองเลยแหละว่า
เดี๋ยวเจออะไรดู
Headshot <laughs>
ทำเป็นร้องทำเป็นร้อง
เย็ดเย็ดเย็ดแล้วเป็นรองอ่ะ
เจอซองเจอซองรอบนี้
อุ้ยเย็ดน่ะเอาคืนว่ะ
ช็อต
ทำเป็นร้องทำเป็นร้อง
เย็ดเย็ด
โอ้ยผมผมมีอะไรจะถาม ต้องมาถาม อ๋อตกใจ ไม่ตาย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวลูกมีน้อย เดี๋ยว
สายนี่เดินป้วนเปี้ยนนะ
ไอ้ขี้หนียังเลยสัตว์ เออหาตัวยากชิบหายเลย เย็ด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 ฟิวลบซอง
ผมไม่ยิงให้ยิงเลยครับ ผมไม่ยิง
อ่ะยืนให้ยิงแล้วลงทำไมอ่ะ
แหมลูกมีน้อย
โอ้โหกระสุนใช้ได้สิบสองนัดโคตรโกงนี่อ่ะ
ปกติก็สูงสุดก็แปดไม่ใช่เหรอวะ
สูงสุดสิบ
เฮ้ยฟิวแม่งยืนเป็นพระเอกเลย
เนี่ย
ไหนวะ
โอ้ยขายเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง แอบแล้วสายแอบอย่างเงี้ยอู้ อะไรเนี่ย
แล้วลูกมีน้อยแม่จะบวก
ดูไม่มีอะไรทำไอ้เหี้ย
ใครบวกเนี่ย
อุ้ยเย้ย
อ่ามีเดีย
มาซองไม้เล่นกับเขาดี เออหาว่าโกงเด็ก
เออเดี๋ยวหาว่าโกงเด็กแค่นี้พอละ
เดี๋ยวไอ้ออกแพ้แล้วเหรอ เดี๋ยว
เอ้ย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 
รู้เดี๋ยวนี้ละ
เอ้
เอาทำไมบวกออกเลยวะ
ย
ไหนมาสิมาเจอกันนะ
รถรถ
อาจารย์
ไหนมาสิมาเจอกัน
ไปทุกปืนแล้วตอนนี้ทั้งมีดทั้งอะไรมีดก็มา
นี่ไง
ไอ้ออกไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยลงไป
เยอะแรกโคตรถึกไอ้สัตว์
ไว้
มีดยังฟันไม่ตายเย้
วัดกันทุกปืนอ่ะ
เฮ้ย มันจะบอกเฮ้ยเฮ้ยเป็นไป
กูโกงแล้วกูโกงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้พี่กูตายแล้ว
กูโกงแล้ว
ดูดิคนเราอ่ะ
ไม่ไปแล้วเก็บไปแล้วหนึ่ง
โอ้ ย
เป็นตีน
โอ้โหเกิดตรงนี้
กูแค่
ซูมหน้าปืนนะซูมหน้าหรือซูม
จะฆ่าตัวตายกูไงมันไปโดนแน่เนี่ย
วิ่งโคตรช้าเลยตัว
เอ้า ใครยิงวะ
เอออะไรอะโว้ยเก็บแต้มเว้ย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 
เปลี่ยนบ้าอะไรมันดีก่อนอ่ะ
เทนเอ็น ไอเทน ไอเทน
เอา
เอ้ยโอ้โหกูคิดว่าตัว E ตัว V เออ อยู่ตรงตัว E เอง
ไปพักโอ้สาวยังไงพัก
ดูดู
ติดใจปุ่มกูติดใจปุ่มกูปุ่ม E
ปุ่ม E แม่งลาวไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ดังตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอย่าได้
โอ้ย นี่เออนี่แก
ตัวจริงเลยเริ่มละเริ่มละเอาละเริ่มไม่ขาดแล้วไอ้สัตว์
ดัง
นี่มันที่แอบเป็นเยอะไอ้เหี้ย
อืม
รู้จะดังอ่ะ โอ้ยโอ้ยกูจะอะไรเหรอฮะโอ้ย
พกดิพกดิ
อ่า
คุยเลย
ใครก็เป่าขุยเหี้ยแหละสัตว์เอ้ย มันไม่โดนหัวมั้งอ่ะเอ้าเฮ้ยใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล แม่ไม่อยู่ ยังไม่มาเลย
โอ้
เออแค่นั้นละ
จริงเลย
เฮ้ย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 เริ่มไม่ไหวแล้วนะเอาไหวให้มันมาเยอะแล้วนะ
อ๋อ จะว่าทำไมเราไม่เข้าใจเลย
เอ้า
เฮชาดโอ้อย่างกับโปรล็อก
ผมคือ
โอ้โหซองไล่หลังมาเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่เกิดโคตรไวสัตว์
มันถึกจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นลูกมีน้อย แต่ว่าจะเซตรงไหนวะ
เดี๋ยวที่ลูกน้อย
หนีหมายเลยว่าลอกนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
นำว่ะเอ้ยเท่ากันอยู่นี่หว่า
เฮ้ย จบยากกว่าแมปเนี้ย
อ่า เอามาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมีน้อยเดี๋ยว
เดี๋ยวที่อยู่ยิงเป็นไก่เลย นี่โอ้โหตายหรอ
เออโถโถ
อะไร เดี๋ยวนี้ดู
ไอ้ดาดาปืนมาดิดาดาปืนมาดิ
เออละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์
อ้าว อะไรเนี่ย เราเนี่ย กูได้กูได้ปืนที่เนี่ยนี่แหละ
ไอ้ดาปืนมาดิ
เอ๊ะ ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันเล่นเลยสัตว์ เหี้ย
ต้องเล่นแล้ว อ๋อ
เอา
ตีหาย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูหัวร้อนดิ
เออพี่หัวร้อนเว้ยเฮ้ย
อืม อืม
เอาไหมมึงอะยิงเลย
อยู่ที่นี่ยังไงจะมาช่วยอะไรนะ
โอ้ยดาสัตว์
ตัวลอก
ดูดาดิ
ไม่อยากเอง ไปยิงมันเลยไปยิงมันไม่ไหวแล้ว เอ้ยลองดูกันนะ ยิงกูอีกเอาเอาเอา
อ๋อยิงผิด
เรา
ตาย
ยองครับ
อ๋อ
โอ้ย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 
เฮ้ยลิงลมไม่มีบ้านเลยถาวรเลยเหรอ
เออลิงลงโตนเฟี้ยวไงโตนเฟี้ยว
ตามร้อยที่ตาม ยิงให้ดูเลย
เฮ้ย
ไม่ตายอ่ะ
กูยิงก่อนเว้ย
ดู เอาว่าเอาว่า
อ๋อเย็ดเย็ดนี่เอาว่านี่ไงนี่ไงทะลึ่งยิงเขาโธ่
อืม เอาบ่เอาบ่เอาบ่
ที่อยู่เลยสัตว์
แอบแล้วแอบแล้วแอบแล้วไอ้สัส
สายหลบเลยนะ อู้ที่รู้ได้ไงอ่ะ
ปากกับปืนกับปืนออกไงเนี่ย
เอาบ่
โอ้ยเย็ดเก้
เอ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบสี่แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเก็บแต้มนี่
เอาบ่เอาบ่ เร็วมันใกล้แล้ว
เออเอาดิเอาดิด่าดิเอาเลยเอาเลยจัดหนักจัดหนัก
เอาซองเล่นกับฟิวหน่อยแต่ไปเยี่ยมลุมแล้วก็ด่าเขาไก่
ลุมแม่ง
ว้าวว้า
ไอ้ตาหน้าเหมือนเรือลิงลมอ่ะ
เลือดเหลือสิบเอง
เอาบอบอเฮ้ยเฮ้ย เย็ดแม่
เฮ้ย
อืม
นี่ไงนี่ไง
มากูเลย
เย็ดเย็ดเย็ดดิเย็ดดิเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้ดิงลมดูดิเฮ้ย จะแพ้ได้ไงอ่ะ
ตอนหน้าตอนหลังจังหวะนี้ต้องตอนแล้วครับ
นั่นแหละนั่นแหละตามเชียร์เลยเดี๋ยวผมแอบ
โคตรลาบเลย
โอ้ ตีเลย
เออเล่นสติ
จะด่า
เฮ้ยได้อยู่ริมอยู่ริมอยู่ริมเกินริมเกินริมข้างบน
เอ้ยตายแล้ว
ว้าเฮ้ยทำกันไหวได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอากันหน่อย
เอาแล้วเอาแล้วยังไง
อยากหมดแล้วไงควาย
แพ้แล้วแม่งเล่นอย่างเงี้ย
แม่งเล่นอย่างนี้
เอาที่หาย
เฮ้ยแปดวิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยด่าแจกอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าเสมอเว้ย เสมอเว้ย
แพ้หนีแพ้หนี
เฮ้ย
แล้วไม่อยากหนี
เฮ้ยเฮ้ยจัดอะไรจัดลิงลมให้กูดีได้
เฮ้ย เจอกันเจอกันโอเคเอาคลิปนี้ต้องขอจบเพียงนี้นะครับ
อีกสองเหรียญ
ความหาเมียเนี่ย ยังก็หลอกกันเลย